น้องหมาเราเจอ diamond แล้วกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft กันนะ คือวันนี้ผมจะมาขุดเหมืองเว้ยแล้วคลิปมันเจ๊งใช่ไหมคือขุดอยู่ดีๆ เจอ diamond นะ โอ้ my god ดีมาก มาเลยมาเลยมาหาฉัน อื้อหือ diamond น่ารัก โอเค ปึ๊บนี่ diamond ห้าเม็ด วันนี้ผมก็จะมาขุดเหมืองนะ วันนี้มาเล่น Minecraft แล้วก็มาขุดเหมืองนะ เดี๋ยวผมกดแปลว่า ไอ้ที่ขุดผ่านมาแม่งอย่างยาวไอ้เหี้ยยาวเหยียด โอเคนี่ฮะ นี่ คือตอนเนี้ยผมขุดโคตรนานเลยนะกว่าจะเจอ diamond โอ้ได้มาห้าเม็ด อย่างไรก็คุ้มค่าวะ โอเค คือผมเคยผมอัดคลิป Minecraft นะ ซึ่งคลิปแม่งคลิปเจ๊งจนไม่ไหว ผมต้องลบทิ้งนะ คลิปมันอันนั้นนะ โอเคผมแบบสลับทอนมันเหลือน้อยนะ โอเค โอเค ผมก็จะแบบ คือวันเนี้ย อู้ มันเป็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้เอ็กซเรย์ โอ้เนี่ยไง หลักฐานชั้นชั้นเยี่ยม ลาวา ลาวา <gasps> ชอบเรียกว่าลาวา คือติด เอ่อ ติด ไมเมกเนกนะ เวลาพูด จะพูดว่า ลาวา โอเค ผมไปตรงไหนดี ไปตรงที่เป็น diamond อะเออตรงนี้ ที่ผมสงสัยว่าถ้าเราขุดขึ้นไป แล้วเราจะเจอบ่อลาวาเป็นแบบไหน ขอโทษนะที่ผมต้องขุดไปนะ โอเคขุดขึ้นไปก็เจอ เจ้าพวกนี้นะ ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเจอลาวานะ ไม่ใช่เราเล่น โอเค เดี๋ยวขอเอา redstone แป๊บ บึ๊บไม่เจอ บึ๊บไม่เจอหมาน้อยมาเร็วๆหมาน้อย มานี่มานี่เห็นไหมปึ๊บอ่า redstone นะคือ โอ้ไหนว่าบ่อลาวาที่เราเจอ นี่บ่อลาวานะ อู้บ่อบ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 ออยากเอา อยากเห็นบ่อลาวา ใหญ่ไหมดีดิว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 ผมสงสัยว่าลาวาแถวนี้มันเยอะมากเลยนะ ต้องใหญ่แน่เลยพื้นที่ โอ้ my god ขึ้นไปก็น่าจะเจอเอ็กซเรย์ โอ้ ลาวา ลาวามา ลาวามา ลาวา stop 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 โอเค นี่ฮะลาวา ขึ้นลงก็ต้องระมัดระวังอ่ะ ขออุดวางไว้ตรงนี้นะ ปึ๊บ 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 โอเค ที่จุดระวังนะ โอ้ ลาวาอีกแล้ว ลาวาแถวนี้เยอะ มากๆ จะลองขุดไปตรงนี้ขุด ริมริมอ่ะเออ ริมชายหาด รอเล่นค่ะ อุด อุด ปักท็อต โอเค skill การเล่นต้องระดับฝีมือ ปุ๊บปุ๊บโอ้ไม่ ไม่ ไม่ ปุ๊บ อุด ปิด ครับ มีหมามาแล้ว ปุ๊บ เออ ปิด ลาวา ปิดลาวา โอ้ โอ้ ปิด ปิด โอ้ย ปุ๊บ อู้ ชิส เดี๋ยวผมเปลี่ยน pickaxe ก่อนนะ โอเค ถ้า pickaxe หมดเราก็จะไป โอเค ใกล้แตกละ ขุด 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 ผมจะขุดขึ้นไปตรงนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่า เป็นจุดสำคัญเลย มาเร็วๆมาน้อย น้องหมา น้องหมากูอย่าเดสเดอร์ อู้ ลาวาอีกแล้ว ลาวาอีกแล้ว ลาวา โอเค ต้องซื้อพี่ ต้องซื้อ กู เล่นมาครับเราต้องซื้อ pickaxe นี่ดูจุดเสี่ยงนะ โอเค จุดเสี่ยงโควิดไม่ใช่ ผมจะเพิ่มแสงสว่างตรงนี้นิดนึง แล้วก็ปักท็อตตรงนี้นะ บิ๊กบิ๊ก โอเค นี่แถวนี้อาจจะมี เป็นไปได้นะ แต่มันลึกยังนั่นแหละ คือเป็นปัญหานะ อุลาวา น่ากลัว แต่นี้มันลาวาเยอะชะมัดนะ จนผมทนไม่ไหวอู้ ด้านหน้าก็จะเจอลาวาแน่นอนจ้ะ เอาน้ำดีไหม อันนี้ผมจะทิ้งมันไปนะ เพราะว่าเป็น เศษขยะก็แล้วกันผมจะไม่เอา โอเค cobblestone มา โอเค ถ้าล่างผมก็ขุดไปปุ๊บไปตายเลยอะโอเค ตัดไปก่อนที่เราจะเจอ diamond นะ จะทำ obsidian นะ ปะปึ๊บ นี่เต็ม โอเค โอเค เราจะทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ โอเค แป๊บหนึ่ง ขั้นตอนขุดแล้ว ว้าว อ้าขุด แตก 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 ตั้ง โอเค นี่แน่ เดี๋ยวเราขุดอีกนะ โอเค อันนี้ไม่ได้ขุด อืม ขุด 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 อ่า โอเค ประตู Nether นะ เราจะทำประตู Nether ด้านตรงไหนดี ด้านนอกดีกว่า เจอ creeper ล้อเล่น โอเค อู้หู เฮ้ย มีแพนด้า โอ้เป็นเวอร์ชันโกด้วยนะ มาตอนที่มันกิ้งนี่มันตบเราได้นะ โอ้ my god เดี๋ยวผมจะเอาอะไรดีตัดดีนะโอเคขอมือก็แล้วกันนะ เพราะมือแข็งแรง ทอดปักทอด อุ้ยนี่อ๋อ ฟีดอ่ะเพิ่มอายุ เพิ่มอายุ เพิ่มอายุมันเพิ่มไม่พอ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอายุของมันนะ โอเคแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ แปะทอดเลย ฟีด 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 ปึ๊บ เพิ่ม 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 เอ้ย โต โต บัดที่นี่ไหม โตแล้ว โอเค โอเคฮะอู้หมาสะบัด ก็มึงไปตก โอ้ แป๊บนึงนะ ผมจะเอา กลับนี้หมดเลย เดี๋ยวเรา จะให้ของขวัญกับนางอีเอาไปเลย แต่ละคนครอบครัวเล็กๆนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเกี่ยวข้าวแป๊บนี้ทำนาทำนา โอเคโอ้ ของเต็ม ทิ้งอะไรดี ทิ้งดิน ทิ้งไอ้นี่ โอเค เต็มไม่ดีเลยนะ ทิ้ง โอเค ทิ้งใน ตรงนี้เลย ให้ ไปไหนละมี มีเก็บเอาไปกิน โอเคฮะ เดี๋ยว เราทำตรงฟาร์มต่อเลยนะ โอเคฮะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็ไม่ค่อยทำอะไรมากเท่าไหร่นะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดี บ๊ายบาย